โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาทำคลิปแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะแจกซองอั่งเปาเนี่ยมูลค่า เก้าสิบ บาทนะครับ แจกซองอั่งเปาเนี่ยเนี่ยให้กับเพื่อนๆจำนวน แปดสิบ คนแล้วกันเนาะเป็นแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ กติกาก็เหมือนเดิมเลยเนาะลิงก์ซองอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ว่าจะลงให้เวลาไหนเนี่ยเพื่อนๆต้องฟังเอาเองภายในคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครที่รับชมคลิปจนจบเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้นะว่าผมจะลงลิงก์ซองไว้ให้ตอนไหนนะครับ เพราะว่าผมจะพูดไว้ในคลิปเนาะยังไงก็อย่าลืมรับชมคลิปให้จบกันด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเนาะก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของ CHOKUN Channel นะครับผมก็รบกวนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกันกดให้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอปที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับมีชื่อว่า Thai Daily นะครับเป็นแอปอ่านข่าวแล้วก็ดูโฆษณานะครับเก็บสะสมเหรียญไปแลกเป็นเงินรางวัลนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยจริงๆผมก็เลิกเล่นไปนานแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมเห็นการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับทางแอปเขาได้มีการอัปเดตการถอนเงินเป็นการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ผมเลยกลับมาเล่นนะครับก็ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักกับแอปแอปนี้เนาะก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับส่วนวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะสอนเพื่อนๆภายในคลิปนี้เลยนะครับการล็อกอินเข้ามาในแอปนี้นะครับสามารถทำได้หลากหลายนะครับมีตั้งแต่การล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผ่านเบอร์มือถือเนาะก็ในส่วนของการล็อกอินเนี่ยมันไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอกับหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับเรามาดูที่หมวดหมู่ภารกิจกันก่อนดีกว่านะครับหมวดหมู่ภารกิจเนี่ยเป็นหมวดหมู่ที่เราสามารถที่จะเข้ามาทำ quest ต่างๆเนาะเพื่อรับเหรียญนะครับโดย quest ของแอปแอปนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายอย่างพอสมควรเลยนะมีตั้งแต่การล็อกอินนะครับนี่เราสามารถกดล็อกอินตรงนี้เพื่อรับเหรียญได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจรายวันนะครับแล้วก็รางวัลเพิ่มเติมนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปทำภารกิจกันเนาะผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับแอปนี้สามารถรองรับการถอนเงินได้สองช่องทางนะครับเมื่อก่อนจะเป็น บัญชีพร้อมเพย์กับเติมเงินมือถือนะครับ แต่ตอนนี้เขาเอาบัญชีพร้อมเพย์ออกไปละ แล้วก็เอาการถอนเงินแบบ True Money Wallet เข้ามาใส่แทนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถถอนเงิน หนึ่ง บาทได้ฟรีทุกคนเลยนะครับ ที่โหลดแอปนี้มาเนี่ย สามารถเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถ มาติ๊กตรง หนึ่ง บาทตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันใช้ศูนย์เหรียญก็คือเขาแจกฟรี หนึ่ง บาทนะครับ เพื่อนๆก็แค่กรอกเบอร์อ่า True Money Wallet ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยในส่วนของการแลกของรางวัลเนี่ย เราจะต้องรอประมาณ สองสาม วันนะครับ ไม่นับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เขาถึงจะทำการโอนเงินเข้ามาให้เรานะครับผม การถอนเงินใช้เวลาไม่นานมากเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการหาเหรียญกันดีกว่า ว่าแอปนี้เนี่ยเราจะหาเหรียญได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ช่องทางแรกเป็นการล็อกอินเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ภารกิจรายวันเนี่ยเราก็มาไล่ทำให้หมดเลย มีตั้งแต่การดูวิดีโอ การอ่านบทความนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านบทความกันดูเนาะ วิธีการก็กดเข้ามานะครับ อันไหนก็ได้ บทความอันไหนก็ได้เนาะ แล้วก็รอให้วงล้อมันหมุนจนครบหนึ่งรอบ แล้วเราก็กด รับ แบบนี้ แค่นี้เองนะครับผม อ่ะ เราลองย้อนกลับไปที่ภารกิจของเรานะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าไอ้ภารกิจรายวันเนี่ยมันสำเร็จละ เราก็กด get ตรงนี้เพื่อรับเหรียญเพิ่มได้นะครับผม โดย ระหว่างการ ทำงานเนี่ยมันจะมีโฆษณาแบบนี้เด้งเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็สามารถกด skip ก็ได้ หรือว่าจะเคลียร์แอปออกแล้วก็เข้ามาใหม่ก็ได้นะครับผม อ่ะ อาจจะโฆษณาเยอะนิดหนึ่งนะสำหรับแอปแอปนี้นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูในหมวดรางวัลเพิ่มเติมกันบ้างดีกว่านะครับ เราสามารถหาเหรียญได้จากช่องทางไหนอีก นอกจากการอ่านข่าว การดูวิดีโอ หรือว่าการทำภารกิจรายวันนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเอง นี่เราลองกดเข้ามาดูนะครับ สำหรับแอปนี้นะ เขาจะมีการจัดอันดับการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าใครที่เชิญเพื่อนเก่งๆ แล้วติดอันดับเนี่ย สามารถได้รับเงินเพิ่มไปเนี่ย ห้าพัน สองพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แบบนี้เลย นะครับ อ่า เนี่ย เรามาเลื่อนดูได้นะ ว่าแต่ละ สัปดาห์เนี่ย มันมีคนมา เชิญเพื่อนไปแล้วเนี่ย กี่คน กี่คนนะครับผม นี่เขาจะจัดอันดับอยู่ที่ สิบ สิบ อันดับแรกนะครับผม อ่า อันดับที่หนึ่งตอนนี้เชิญไปละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ อันดับที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ย ถามว่ามันดีไหมสำหรับแอปนี้ผมมองว่ามันดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่า ถ้าเราเป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ย เราได้รับในส่วนของคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อนอยู่แล้ว แล้วก็มาได้รับแจ็คพอตเพิ่มเติมจากอันนี้อีกนะครับ กิจกรรมนี้อีก แล้วเขาก็แจกไม่น้อยเลยนะ แจก ห้าพัน สองพันห้าร้อย เลยนะ ถือว่าโคตรเยอะนะครับ ใครเป็นสายเชิญเพื่อนก็ ลองโหลดแอปนี้ไปทำกันดูได้ นะครับผม อ่ะ ทีนี้ต่อไปก็มีเหมือนเดิมครับ มีวงล้อให้หมุนนะครับ วงล้ออันนี้ก็หมุนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่ง วงล้อเนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่มเหรียญมาให้เรานะครับสำหรับวงล้อนี้เหรียญสูงสุดจะอยู่ที่แปดร้อยเหรียญ นะครับโอเค แล้วนอกจากนี้ก็นี่อันล่างพวกอันล่างๆเนี่ยจะเป็นการโหลด แอปโหลดเกมที่ทางแอปเขามีมาให้เนี่ยแล้วให้เราไปเล่นนะครับถ้าเราเล่นได้ตรงกับเงื่อนไขที่เขากำหนดเขาก็จะจ่ายเหรียญมาให้เราตามนี้เลยนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกแอปคาสิโนทั้งหลายนะครับเกมตกปลาอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองกด go เข้ามาดูเนาะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ลองอ่านรายละเอียดดูซิว่าเราจะทำได้ไหมนะครับถ้าเราทำได้เราก็ลองโหลดมาเล่นดูเนาะนี่ แอปนี้เนี่ย หลักๆก็คือ มาเข้าสู่ระบบลงทะเบียนอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็จะได้รับเหรียญนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่อยากโหลดก็ ทำภารกิจอื่นไปนะครับมีเยอะมากสำหรับแอป Thai Daily อันนี้เนาะก็ลองไปทำกันดูได้นะครับสำหรับแอปนี้ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอป Thai Daily เนาะถ้าใครที่ยังไม่รู้จักนะครับก็ลอง ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลงลิงก์ซองไว้ให้ตอน สี่โมงยี่สิบนาที นะครับก็เวลา สี่โมงยี่สิบปุ๊บเพื่อนๆก็กดเข้ามารับซองนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับมันจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกลับมารับกันด้วยเนาะเวลา สี่โมงยี่สิบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ